ยอกันค่ะ ยกยอค่ะ ยีไรบ่เนาะ เงียบเลย คุณแม่ยกยอค่ะ ยกได้ไหมคะ โอ้ยกระโดดแล้วป่ะ
โอ้ย มันจะขึ้นกอง
<laughs>
ต้องห้าตัวหกตัว
ได้ไล่ตัวอยู่ ยกปลาคองจิกจ้า
อันนี้ปลาของจิก
เขาเอิ้นของจิกอันนะคะ
โดด
โอ้ยปลา
โดดเลยมันอายกล้องนะ
ปลาอายกล้องไปหมด <laughs> จ้า มาดูบาทนี้กัน โอ้ปลา นี่หมานอยู่ค่ะ มีปลาล่ายางนะจ๊ะ ปลากระโดด ปลานิล เอ้ย ไม่ใช่ เอาค่ะ มาดูยกอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ หมานๆอยู่ค่ะ นู่นหลายตัวอยู่พี่น้อง หกเจ็ดตัว ปลาหลายอย่าง จ้า มาแล้ว อู้ยกระโดดแล้วค่ะ <laughs> กระโดดอยู่หนึ่งตัว นี่มัน อู้ยลายจ้าอ้อมหมดแล้วแม่ อุ้ยอ้อมหมดเลยเนาะ ปลากระโดดส้มซื้อกระโดดแท้ๆ
อืม
ดูนะคะ มันม่านจ้ะ
ไว้มันไว้ค่อยค่ะ
อ้าวเริ่ม รีบ อู้ยกระโดดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย ตัวใหญ่มากนะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะนี่ ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ไม่ใช่ตัวน้อยๆ
ยานแล้วมัน
อู้มาอีกแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ได้หนึ่งตัวสองตัว
นี่น้ำมันอันนี้ไงปลาเลยซุ้ม
อืม อู้ดูนี่ ได้สองตัว
สายก็ สายก็ไหลดิ
ปลานี้เอาไปทำปลาแดดเดียวแซ่บนะคะพี่น้อง
อืม
แซ่บแซ่บเด้อ บางทีก็เอาแซ่ฟิตไว้นะแม่เนาะ เอาไว้ทอดนะ แช่สด
ทำปลาได้ดีแซ่บ
ๆ เออ เต็มเลยรอบนี้นี่นี่นี่ปลาแบบนี้นะคะ พี่น้องค่ะ ดูไหมคะ ได้ทีละแก้บแก้ว เป็นแก้วนะคะ
ได้ดีจังว่าห้อง
อืม
เฮ้ยเรานะเป็กไม้มายกโย
ดูค่ะดูค่ะ อู้ยรอบนี้ก็เยอะจ้ะ เอามันหายไปหมด มันรอด
<laughs> มัน
มันรอดได้เด้อพี่น้อง
ร้อน ที่เอายอที่ลงลึกกระยานประทัด เงียบ
เงียบเลย อ่า มาดูคุณป้า คุณพ่อโยโอ้
โอ้โดดแทนดูมีแต่เดียวนะ
ได้อยู่ ดูคุณผู้ใหญ่นะ โอ้ยเอาแม่เข้าแล้ว ได้สองสามตัวเบลเลย ดูป่าใหญ่เด็ดนะป้าเห็นไหมบอไซค์อ่ะ
ไปไป ทีที่ลูก
มีห้องปลาป่ะนะ
ทีที่
นี่นะคะ ปลาผู้ใหญ่นี่
มันมาเป็นทีที
มาเป็นทีที นี่เด้อพี่น้องป่าเนี่ย
เอาเลย
เอาท้ายลง YouTube เพิ่นป่าอะไรผู้ข้างลายวะ
ปลาอะไร
นะคะ
โอ้ โอ้ตายรถมืดแดดตอนเดียว
ได้เป็นบางที่ <laughs>
ติดตั้งหลายตัว
มันยกว่าทันมัน
เดี๋ยวมันขาด
มันลงได้ครึ่งเดียว เอาไปยกตรงนี้ละ
อะไร ยาย เอิ้นยายอยู่
แต่เมียนว่าจะยกหรอแล้วพี่หยอกเข้าสิ่งนี้
ยายมา
ดูนะคะ ดูนะคะโน่นเขาลงยกแล้วค่ะ ได้ปะเนาะโอ้ยยกบ่ไหวเหรอเดี๋ยวสักนะ ล่างหักดี มาดูกันจ้า ปลาคลองจิกมันแล้วแต่จะขึ้น
ค่ะ
เนี่ยได้เนี่ยค่ะเห็นไหม ปลากระโดดใหญ่ โอ้ตัวใหญ่เด็ดเนี้ยแต่ก่อนน้อย
ปลาเกียเนาะปลาใช่ไหม
อืม
เพิ่นปลาอะไรเพิ่นยาวๆเบนๆนะ
ได้ไล่ตัวแล้วค่ะ
เรียกปลาอะไร ปลาปลาจีน
ปลาลาซินีอู้กระโดดออกหมดแล้ว
ได้สองตัวกระโดดเต็มเลยอะวางไม่เจ็บ
อืม
เรียกสั้นว่าอีดาบ อ่า เรียกสั้นว่าอีดาบ
โอ้ยออกมาแล้วปลาแล้วแล้วไปแล้วติดติดอะไรอ่ะ
โอ้ ได้เอออะไรมันติดอยู่ตรงนี้
<laughs> ไปเลยปลา
มันต้องมาไหมละเตกจ้ะคุณนะ
โอ้ยมอนเถอะ นี่คุณพ่อก็ได้อยู่ค่ะ แต่ตรงห้ามันกระโดดเข้าใส่เลยปะ
นี่ไปยี่ไปลอง มีบันยกไปละ
น้ำมันแห้งเด้ลงได้เครื่องหยอ
ตั้งมันแล้วบอมันก็ติดอยู่แล้ว
แกได้ไล่แล้วแกมันเพิ่งมานะ
ก็อยู่ที่อยู่ห่าง
ยอดที่ นี่ค่ะพอได้นะคะ ปลากำลังขึ้นนะจ้า วันนี้เราได้ยกบันไดค่ะพอดแค้น ค่ะมาดูคุณพ่อยกกันค่ะ
ระหว่างยึดย้อน
พ่อต้องอยู่บนบนก่อน ว้ายตกไป
มาแต่ตอนนอกไม้มาให้
จ้านี่ค่ะหลายมากเลยจ้ะ มาดูจ้าปลา ติดแล้วพ่อ ยืนให้ดีๆเดี๋ยวมันตกน้ำท่วม เลยว่าพ่อคอยเอาหยอดลงพ่อห้าทีแยบให้มันดีๆก่อน มาดูมหกรรมยกยอกันนะคะ คุณแม่กำลังกลางยอง
เฮ็ดเอา
คุณแม่ไปไว้ป่าไปหมดแล้ว
นะ
<laughs> ยกยอสนุกสนานเนาะพี่น้อง อย่าหมดแต่เพลินเดี๋ยวตกน้ำท่วมเนาะ โอ้น้ำมันแห้ง
อ๋อบาแค่หู บาแค่หูมันก็พอ
น้ำมันแห้งเนาะแม่ น้ำมันแห้งค่ะ แต่ปลาก็มักแห้งๆ โอ้ นี่ก็ได้หนึ่งตัว โอ้ แต่ความ
เดี๋ยวอย่าพี่ที่ตักเลยที่ตักที่ตรงนะ
เดี๋ยวขาดรถเลย
โดนหินเนาะ เอายอไม้มาเลยอ่ะ โอ้ติดขี้เหอะแล้ว นี่ค่ะ ไม่ได้ มาแล้วแต่จังหวะป่ามันอีกขึ้นนะคะ
มันกวาด
ปลาไปหมดแล้ว โอ้ยพอหิน หิน
ยาเดี๋ยวผมพลาดนะ โอ้ยาย
พอยกเลย
ยายคุณคุณเลย
พอยกเลยมันมาแล้ว ยกเลย โอ้ย โอ้ยปลาใหญ่ ได้หนึ่งตัวค่ะ
เป็นตัวรถตัวไหน
เนี่ยนะ โอ้ คุณแม่ได้ <laughs> ลมก็แห้งค่ะ ลมก็แห้งปลาก็ไล่
โอ้เก่งคนนี้ก็ขนาดนี้
เออ นี่ค่ะ โอ้ยหนัก คุณพ่อติดละ <laughs> ยกบ่ไหว ว้ายตายแล้ว
เฮ้ยเป็นงงได้เลย
ปลาไปแล้ว ปลาหัว ปลาหัว ปลาตอนนั้นมีบุญหลาย โอ้ยติดหมดแล้วคาดหมดแล้ว
ปลาตะเพียน
ออกจากกระสัง <laughs> อ้าวยกค่ะ ไม่ได้
ปลาจริงๆนะ
มันเป็นขี้หินแบบเนี้ยมันเกาะยอ นี่คุณแม่ได้ค่ะ
เห็นอะไรนะ
มันยกยากมันติดขี้หิน เนื้อได้ตัวใหญ่ดีจ้ะ โอ้ผู้ใหญ่ได้ตัวใหญ่เลย
กระติกแดงในรถหน้าไซส์ใช่ไหมกระติกนี้ได้ลูกนึง จ้าบ้านกัน
ปลาตัวใหญ่ค่ะ ปลา หางแดง
อาหารแดง
ปลาหางแดง มันยกยากค่ะพี่น้องค่ะ น้ำแห้ง คุณเสมียนย้ายสามรอบแล้วนะคะวันนี้
ไปไปทุ่งนาไปไงไหมล่ะ
<laughs> ย้ายไปบนเก่า
อยู่ที่เก้าอ่ะ เดี๋ยวคาดมาได้อยู่แต่เนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวในคาดอยู่แล้ว
นี่ปลากระโดด
มันตกหลายวันเนาะพอมันแดดก็มันก็นี้ไหมเนาะ
อืม
มาดูคุณแม่ยกกันนะคะ
มายกตั้งแต่เช้ามันเนาะ
โอ้ได้บ่นอนี
บ่ค่อยเช้าเท่าไหร่หรอกมันมา
่
อืมกินข้าว
เป็นทีๆยาย
มาเป็นทีๆนะคะ
กินอะไรแล้วก็มา
ปลากระโดดนะคะ
มายกแล้วก็กลับไปกินข้าว ไป
ดูไหม
ตลาดมาก็กลับ
แต่ก่อนนะที่น้ำแรกน้ำอะไรพวกก็เนาะป่าน้อยเนาะ
แดดกำลังออก
อืม
เขายกกันไอ้อ้อยบอกมันยก ขนาดแต่ก่อนนะบางทีไล่ได้สามกิโลร้อยอะไร นี่เมื่อกี้เขาก็ได้กันนี่มีคนวันเดียว ขายได้เป็นพันสี่อู้ไล่จัง
โอ้ย อันนี้เต็มเลย
เออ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 ไล่ตัว
เออ
มันหัวไปเด็ก
ตาดนี่ก็หลายยาย
อืม
ตาดนี่ก็ถูกกันจ้ะ
จี
สามโลร้อยสี่โลร้อยไม่ใช่กัน
ผัวผัวก็บอกกินปลาน้ำจืดแล้วโมโหใช่ปะแต่ให้เห็นเขาตกปลาก็ยักตกก็เขา
ติดตูดลืมขยับ
ไว้
โอ้มาแล้ว
กระโดดพ้นไปแล้ว
มาตัวหนึ่งค่ะมันกระโดดค่ะ
ตก
นี่มันตัวอย่างนี้นะก็ตัวใหญ่ๆโดดม้วนกันนี่
นี่มันหกซอกหรือเจ็ดซอกเนี่ย
เหมาะจัง
เจ็ดจ้า
คือปลาอะไรนี่เนาะที่ว่าเขาได้เมื่อกี้เนี่ย
โอ้วันนี้คุณแม่ได้ปลาใหญ่แล้วค่ะ
มันเป็นอะไร
ปลาใหญ่
ปลาเป็บ
มิวตั้งแต่เอ๋ฮันแล้วก็ ก่อนซุ้มหลายบ้านของกระเท้าก็ทำ
แต่ก่อนก็ยกคือกันแน่แล้วก็
ของกระเท้าแล้วก็ไปซื้อมา
ขี้เกียจเขาก็
ปลาใหญ่นะคะพี่น้อง
หรือว่าได้ยกก็หรือว่าได้ นี่เขาว่าโอ้โหมันห้องแค่เดนี่ปากกระโดดนะ
อืม
น้ำแรกเหมือนที่ตัวย้ายย้ายแล้วก็อีกตัวหนึ่งในไทยก้อนอยู่แรงนะ
โอ้ห้องวันเลยก็แม่ขี้เกียจไอ้ควงลากควงลากนั่น
นี่ปลากระโดด
ตกก็เพิ่นดีถ้าปลากินดี
โอ้ยดูแม่มัน
เจ้าจะส่งยึดตรงนี้ได้ดีจัง
อ๋อตับ อ๋อเขาก็มาตกตรงนี้ที่บ่เคยมาเนาะมา